Toyota ร่วมมือกับ Yamaha พัฒนาเครื่องยนต์สันดาป Hydrogen เพื่อแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้า เมื่อพูดถึงค่ายยานยนต์ที่มีความคลั่งไคล้ในขุมพลังไฮโดรเจนแล้วล่ะก็ Toyota ถือได้ว่าเป็นหนึ่งค่ายที่ทุ่มเทอย่างมากเพื่อที่จะพัฒนาขุมพลังขับเคลื่อนของตนเองด้วยการใช้ไฮโดรเจน โดยในปี 2564 ที่ผ่านมานั้น Toyota Mazda Subaru และ Kawasaki ประกาศความร่วมมือเพื่อพัฒนาเครื่องยนต์ที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงจุดระเบิดแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายด้านความเป็นกลางทางด้านคาร์บอน ในเป้าหมายเดียวกันนั้นทาง Toyota ได้มอบหมายให้ Yamaha พัฒนาเครื่องยนต์ V8 ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนในการจุดระเบิดแทนน้ำมัน สำหรับการพัฒนาดังกล่าวนั้นเป็นการหยิบเอาเครื่องยนต์ขนาด 5.0 ลิตร V8 ที่ใช้ใน Lexus RCF Coupe มาใช้ แต่มีการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆ เช่นหัวฉีด และปรับลักษณะของท่อร่วม ID เป็น 8:1 รวมไปถึงชิ้นส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็น โดยทาง Yamaha ได้กล่าวว่าเครื่องยนต์ดังกล่าวนั้นหลังถูกปรับให้จุดระเบิดด้วยเชื้อเพลิงไฮโดรเจนแทนน้ำมันเชื้อเพลิงแล้ว สามารถให้กำลังได้สูงสุดที่ 444 แรงม้าที่ 6,800 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ 540 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาที ซึ่งมีกำลังลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์เวอร์ชันเดิมที่จุดระเบิดด้วยเชื้อเพลิงน้ำมันแต่นั่นก็แลกมาด้วยการจุดระเบิดที่สะอาดขึ้นไม่มีการปล่อยมลพิษใดๆสู่อากาศ ทาเคชิ ยามาดะ วิศวกรของ Yamaha ได้กล่าวว่าทุกคนที่มาทดสอบขับรถต้นแบบจะเริ่มต้นอย่างไม่ค่อยมั่นใจนัก แต่หลังจากการขับทดสอบก็โผล่ออกมาจากรถด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสในตอนท้าย นั่นทำให้เราเริ่มเชื่อจริงๆแล้วว่ามีศักยภาพอย่างมหาศาลในเครื่องยนต์ไฮโดรเจนแทนที่จะเป็นเครื่องยนต์น้ำมันเบนซิน โดยทาง Yamaha ให้คำมั่นว่าจะปล่อยคาร์บอนเป็นกลางภายในปี 2050 ซึ่งทางโยชิฮิโร่ ฮิดากะ ประธาน Yamaha Motor อธิบายว่าเครื่องยนต์ไฮโดรเจนนั้นมีศักยภาพในการลดการปล่อยคาร์บอน ในขณะที่ยังสามารถรักษาความเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในเอาไว้ได้สำหรับผู้ที่หลงใหลในความเป็นเครื่องยนต์ และนอกจากความร่วมมือดังกล่าวแล้ว เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2564 Toyota Motor Corporation ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า บริษัทกำลังมีการพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปภายใน โดยใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงแทนแก๊สโซลีน โดยเครื่องยนต์ดังกล่าวนั้นเป็นเครื่องยนต์แบบ 3 สูบแถวเรียง ขนาดความจุ 1,618 ซีซี ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงในการจุดระเบิด ถูกติดตั้งใน Toyota Corolla Sport ซึ่งเป็นรถแข่งของ Toyota และถูกส่งลงสนามรายการ Super Taikyo Series 2021 ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบมาราธอนในปีที่ผ่านมา ถึงจุดนี้ก็ต้องยอมรับในความพยายามของ Toyota ว่า พวกเขานั้นมีความพยายามอย่างมาก เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของตนเอง ในการพัฒนาขุมพลังขับเคลื่อนด้วยการใช้พลังงานไฮโดรเจน ทั้งรูปแบบการจุดระเบิดโดยตรง รวมไปถึงระบบ fuel cell ไฮโดรเจนที่ใช้ในรถยนต์ Toyota Mirai ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่า สิ่งนี้จะสามารถเข้ามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกขุมพลัง เพื่อชิงส่วนแบ่งการตลาดจากรถยนต์ไฟฟ้า และเครื่องยนต์น้ำมันของยุคเดิมได้หรือไม่ เพื่อนๆเลยครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ